สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่งานแสดงสินค้าหรือว่าขายสินค้า OTOP ในงาน 241 ปีศรีสะเกษนะครับ ซึ่งจัดงานอยู่ที่เกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ งานนี้ก็มีการขายสินค้า OTOP กันมากมายหลากหลายชนิดเลยนะครับ โดยเฉพาะเสื้อแสวของศรีสะเกษนะครับ หรือว่าเสื้อเบญจศรีนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ยังมีไปรษณีย์นะครับมาบริการซื้อสินค้าจาก งาน OTOP 241 ปีศรีสะเกษแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้เพื่อนที่ต่างจังหวัดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมงานกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเป็นสินค้า OTOP ของชาวบ้านที่ศรีสะเกษนะครับ มาขายกันเยอะแยะทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเสื้อสำเร็จรูปนะครับคุณผู้ชมมาจากอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
สมมติคุณซื้อไป3กล่องใช่ไหม
นี่ก็เป็นสินค้าของอำเภอภูสิงห์นะครับ
3 กล่องหารด้วย 300
อำเภอเมืองศรีสะเกษทั้งบนอำเภอคูขันนะครับ พี่น้องครับโอ้
ท่านเขียน
ของหลายแห้งครับพี่น้องครับมื้อนี้ นี่โดยเฉพาะนี่กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านโพนประหลัด
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราจะมีการจับรางวัลคุณดิม
อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษโอ้หลายอีหลีครับพี่น้องครับ
ในช่วงค่ำของแต่ละวัน
เป็นเสือแซวของศรีสะเกษเท่านี้ครับไพรบึงครับพี่น้อง
ก็คือหลังจากชม คอนเสิร์ต
สุดยอดครับสวยงามครับสวยงามครับ
ของศิลปิน นักร้องจบเรียบร้อยในแต่ละวันเราจะนำคูปองทั้งหมดแต่ละวันมารวบรวม
นี่แหละครับงาน 241 ปีศรีสะเกษนะครับอยู่เกาะกลางน้ำครับพี่น้องเกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำ
แล้วก็จับคูปองหาผู้โชคดี รับเงินไปเป็นต้องรอถึงทุ่มครึ่งหรือเปล่า
เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ
นะครับท่านส่งคูปองเอาไว้อย่างว่าท่านมาช่วงเที่ยงส่งไว้ตั้งแต่เที่ยงกลับบ้านไปแล้วอาบน้ำนอนตื่นสาย
โอ้มีสินค้าหลายๆอย่างนี่น่าสนใจแห้งครับพี่น้องครับโดยเฉพาะเสือด้วยครับพี่น้องนี่ผมมาข้างในเสือตั้งนี่
ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าคูปองเนี่ยเราให้เขียนชื่อกันนะของรางวัลภายในวันจัดงานของเราก็คือเราจัดงานถึงวันที่ 21 เนาะก็คือภายในวันที่ 21 ก่อน 2 ทุ่ม
เสือแซวนี่งามๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้องครับเสื้อแซวศรีสะเกษนะครับ
ท่านมาติดต่อรับของรางวัลได้เลยนะครับเป็นของขวัญพิเศษมอบให้เพราะฉะนั้นย้ำนะฮะซื้อสินค้าแล้ว
เป็นเสืออัตลักษณ์ของศรีสะเกษนะครับเสื้อเบญจศรี ฟังทั้งนี้นี่ขายฟังทั้งนี้ขายเสื้อผ้าเสื้อแซวนะครับพี่น้อง
ก่อนจะกลับบ้านเดี๋ยวเตรียมตัวรายงานตัวรับคูปองไว้ด้วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตเบรกในช่วงของการแจกคูปองไว้สักนิดหนึ่งเนาะเพื่อจะได้ต้อนรับท่านแขกผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการร่วมเปิดงานกับเราในครั้งนี้กันนะครับที่มาถึงแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญครับลงทะเบียนที่กองอำนวยการจุดลงทะเบียนกับเราก่อนจะได้ทราบว่าท่านไหนมาถึงแล้วบ้างเนาะเดี๋ยวจะได้ดูแลได้ทั่วถึงนะครับเรียนงานเดี๋ยวผมจะเรียนเชิญ
หน้าเวทีก็จะอยู่ทางด้านโน้นของกินของใส่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ พี่น้อง ขนมอาหารการกิน เสื้อผ้าสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับนี่ครับนั่งแบบเพิ่น ฝั่งทางด้านนี้นี่ก็เป็นอาหารการกินของกินต่างๆนะครับ
ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งมาร่วมติดตามกิจกรรมแล้วก็บรรยากาศในวันนี้กันด้วย
ไปเดี๋ยวไปดูหน้าเวทีกันนะครับ
ค่ะซึ่งสำหรับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ เราก็จะเริ่มกันในช่วงเวลา 17 นาฬิกานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเลือกชมเลือกเข้าสู่
โอ้นี่พี่น้อง ของกินหายากด้วยครับนี่มันแนวเนี่ย
ครับ
โอ้นี่เสือแซวเสือศรีสะเกษมีทุกอำเภอนะครับพี่น้อง อย่างเช่นนี่อำเภอกันทรลักษ์นี่อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับตัวนี้
ถูกต้องครับเดี๋ยวย้ำนิดนึงแล้วกันครับบางท่านมาถึงแล้วเนาะ
อำเภอห้วยทับทันอำเภอปรางกู่นะครับ
บางท่านบอกต้องทานข้าวตรงเวลารับประทานอาหารเอา ไว้โซนแรกก่อนเลยอยู่เป็นบริเวณด้านในนะครับบริเวณสวนด้านในที่อยู่
โอ้ขายอาหารเยอะมากครับ อันนี้ก็เป็น หอคอยชมวิวอ่ะ อันนี้บริเวณหน้าเวทีนะครับ
ด้านหน้าหอชมเมืองของเรานี่แหละ
อันนี้ก็คือ
เราจะมีเป็นเขาเรียกอะไรเป็น
บริเวณหน้าเวทีนะครับ
ที่นั่งกองฟางเอาไว้เนาะไปนั่งทานอาหารตรงนั้นกันได้
อากาศก็ดีบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยนะคะวันนี้ลง
ครับ ถูกฮะเดินด้านข้างนะครับผู้ประกอบการของเรานี่แหละเราจะตั้งโต๊ะเอาไว้พร้อมกับเก้าอี้ที่นั่งนะทุกท่านสามารถ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของงานแสดงสินค้า OTOP ในงาน
ไปนั่งรับประทานอาหารได้เลยหรือไปนั่ง
241 ปีศรีสะเกษนะครับณบริเวณ
รอสมาชิกในครอบครัวได้เลยตามอัธยาศัยแต่ขอความร่วมมือทุกท่านนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า
เกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ
ในพื้นที่จัดงานของเราครับเราเป็นสวนสาธารณะ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ